ตอนนี้ผู้ประกันตนของเรา มีจำนวนมากน้อยแค่ไหนครับ
สำนักงานประกันสังคมมีสมาชิกหรือ มี member ถึง 24 ล้านคนเศษนะครับ
ครับ
ประกันสังคมดูแล 2 กองทุนนะครับ
อืม
กองทุนแรกคือกองทุนประกันสังคม
ครับ
กองทุนที่ 2 ก็คือกองทุนเงินทดแทน
อืม
กองทุนประกันสังคมเราเรียกว่านายจ้างและผู้ประกันตน ส่วนกองทุนเงินทดแทนเราเรียกว่าผู้นายจ้างและก็ลูกจ้าง กองทุนประกันสังคมจะดูแลตั้งแต่ครรภ์มารดาจนกระทั่งผู้นั้นเสียชีวิตหรือถึงเชิงตะกอนนะครับดูแล7ประเภทตั้งแต่ตั้งครรภ์ก็มีค่าดูแลค่าฝากครรภ์โตขึ้นก็มีค่าสงเคราะห์บุตรค่ารักษาพยาบาลค่าว่างงานค่าบำเหน็จบำนาญค่าทดแทนการขาดรายได้ค่าทุพพลภาพเสียชีวิตก็ได้ค่าตายส่วนกองทุนเงินทดแทนก็ดูแลเนื่องจากการทำงานเป็นหลัก ในกรณีที่เครื่องบินตกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ทางสำนักงานประกันสังคมตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นผู้ประกันตน4รายนะครับซึ่งแต่ละท่านได้รับเงินเยียวยา
ผมเคยได้ยินมาว่าประเทศไทยของเราเนี่ยถือว่าเป็นการคุ้มครองผู้ประกันตนนี้มากที่สุดแล้วเหรอครับ
ประเทศไทยเราเก็บเงินสมทบ
ครับ
จาก ผู้ประกันตนแล้วก็จากนายจ้างและจากรัฐนี่น้อยมากๆพูดได้ว่าน้อยที่สุดในโลก
อืม
แต่การคุ้มครองสิทธิประโยชน์เราคุ้มครองจำนวนมากถึง7ประเภทนะครับเพราะนั้นก็ขอให้คำมั่นว่าทางสำนักงานประกันสังคมไม่เคยดูดายไม่เคยทอดทิ้งผู้ประกันตนที่เป็นสมาชิกประกันสังคมครับสำนักงานประกันสังคมตั้งมาเป็นระยะเวลาถึง34 ปีนะครับถึงปัจจุบันเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมีการเพิ่มสิทธิประโยชน์มีการพัฒนาสิทธิประโยชน์มีการพัฒนาช่องทางต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดเกิดความคุ้มค่ากับผู้ประกันตนให้มากที่สุดนะครับสำนักงานประกันสังคมให้ความมั่นสัญญากับทุกท่านว่าเราจะพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้งเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ประกันตนหรือสมาชิกประกันสังคมหรือเจ้าหน้าที่ของสำนักงานประกันสังคมที่สำคัญอยากจะกราบเรียนว่า ความเชื่อมั่นความศรัทธาความไว้วางใจท่านมอบหมายให้สำนักงานประกันสังคมเถอะครับเพราะว่าสำนักงานประกันสังคมจะดูแลท่านทุกช่วงชีวิตครับ